พูดถึงเกมที่มีภาพสวยงามอีกเกมหนึ่ง ที่จะลงในคอนโซลในปีนี้ เกมที่มีการผจญภัยสไตล์ Metroidvania แบบดั้งเดิม และภาพ 2 มิติ วาดมือที่สวยงาม เรากำลังจะพูดถึงเกม Afterimage เกมผจญภัย เพื่อสำรวจและไขความลับของโลกแฟนตาซี เกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้มีอะไรนะ Channel จะเล่าให้ฟัง เกม Afterimage เป็นเกมที่พัฒนาโดยค่าย Argon เซี่ยงไฮ้ เกมสไตล์ Metroidvania ภาพ 2 มิติ วาดมือแบบสวยงาม จุดเด่นที่สุดของเกมนี้ก็คงหนีไม่พ้น สไตล์ผจญภัย ฟัน กระโดด ขึ้นบน ลงล่าง หรือเป็นแบบการเล่นแบบ side-scrolling เดินซ้ายขวากระโดดลงขึ้นลงธรรมดา แต่ฉากหลังถูกวาดให้ดูมิติ ส่งผลให้ฉากภายในเกมดูมีความลึกและสวยงามเสมือนเกมภาพ3มิติดีๆ เลยทีเดียว โดยในเกมนั้น เราจะได้บังคับเป็นสาวน้อยสุดน่ารักตะลุยไปในโลกดันเจี้ยนยุคโบราณ เพื่อสำรวจและไขความลับของโลกแฟนตาซีแห่งนี้ ซึ่งเกมนี้นั้นจะพาผู้เล่นออกสำรวจภูมิประเทศอันงดงาม และซากปรักหักพังของมหานครโบราณ พบกับสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ลึกลับ และวิญญาณที่สัญจรไปมาตลอดทาง การผจญภัยสุดระทึกในโลกสองมิติที่วาดด้วยมือแสนมหัศจรรย์ ออกสำรวจเอนกาดิน ในโลกที่สร้างโดยหนึ่งในเทพเจ้าสูงสุด ภายในที่แห่งนี้ ซึ่งสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟขนาดมหึมา หุบเขาสูงชัน ทะเลลึก และหอคอยที่ทะยานสู่เมฆ ผู้เล่นจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ระหว่างการเดินทางของคุณ เกม Afterimage เป็นเกมแอคชั่นเต็มรูปแบบ ที่เราจะต้องบังคับตัวละครสาวออกสำรวจไปในที่ต่างๆ พร้อมกำจัดศัตรูตรงหน้าให้สิ้น โดยการบังคับนั้นไม่ยาก เพราะมุมมองเป็นแบบ side-scrolling อยู่แล้ว เราสามารถจดจ่อในการต่อสู้ได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเอง ในโลกของเอ็นกาดิน นอกจากจะมีมอนสเตอร์สุดโหดแล้ว ยังมีเนื้อเรื่อง ความลับ และประวัติศาสตร์อีกมากมาย ที่รอเราเข้าไปค้นหา และออกสำรวจประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อให้เข้าใจโลกแห่งนี้ได้มากขึ้น สรุปง่ายๆ คือองค์ประกอบของเกมนี้ มีอยู่ดังนี้ Afterimage เป็นเกมแอคชั่น RPG Metroidvania แบบฉากเลื่อนด้านข้างภาพ 2D แบบดั้งเดิม 2. เกมนี้ควบคุมได้ง่าย 3. เป็นโลกกึ่งเปิดและไร้รอยต่อที่มีมากกว่า 15 พื้นที่ที่แตกต่างกัน 4. การเลือกอาวุธและการสร้างเวทมนต์แบบที่ไม่เหมือนใคร 5. ความสามารถของตัวละครมากกว่า 10 แบบ 6. ศัตรูกว่า 150 สายพันธุ์ 7. ซาวด์แทร็กสุดไพเราะกว่า 40 เพลง 8. มีความยาวการเล่นประมาณ 25-30 ชั่วโมง และสุดท้ายมีเซอร์ไพรส์ให้คุณค้นหาอีกมากมาย Afterimage มีจำหน่ายลงใน PC และคอนโซล และนี่คือทั้งหมดของเกม Afterimage ที่มีอะไรนะ Channel นำมาฝากกัน รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีผู้ติดตามถึง 1,000 คน หากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาด ก็ผมขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ